สวัสดีครับผมครูหมาน สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สออินเตอร์ฟาร์ม สวัสดี ตอนเจ้าของวันพุธนะครับ จับไก่ ไม่มาผูกครอบซุ้มไว้เนาะนะครับ เริ่มไล่ไก่แม่นะ งามเหมือนกันนะครับ นี่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นี่นะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงกำลังพัฒนานะครับ อาจจะบ่ได้ลงคลิปอย่าง หลายคลิปนะครับ ก็ พัฒนาเล้าไก่ด้วยเนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แม่สันปะตองนะครับ แม่สันปะตอง ก็ได้ลูกมานะครับ นี่อีกแม่หนึ่ง นี่ก็หลายตัวอยู่นะครับ อยากได้ไก่ดีต้อง ขยันเลี้ยงไก่เนาะ ไก่เล็กนะครับ นี่ก็ใส่ผสมไปนะครับหัวอาหารอาหารหมูเล็ก อาหารไก่ไก่น้อยเนาะครับก็ ข้าวโพดเล็กๆนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับที่จับ จะมา ครอบซุ้มไว้ นะครับ ตัวนี้ก็งามนะครับเนี่ย งามไก่ ร้อยสองสี่สองห้าบาทแต่มันนุ่มอยู่นะครับ ก็จะได้ไก่มาแต่ละตัว <laughs> ใจเวลาพอสมควรเลย นุ่มก็มีหลายตัวอยู่นะครับ ลูกเจ้าไม้นาสาม ช่วงนี้ฝนตกนะครับฤดูฤดูฝนเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ก็ดีขึ้นราคาดีขึ้นนะครับที่มันเจ็บขาข้างก่อนนะครับที่ผมเคยเล่าฟังว่าเอามาใส่ซุ่มไว้มันจะได้ลด การบาดเจ็บลงนะงามไก่เลยนะครับ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับ ในการเดินต่างๆ ไก่จะเข้าไปอยู่ในสวนหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ลดลงละนะครับ นี่อีกแม่หนึ่งกำลัง เอามาใส่ตะวานี่นะครับ มีลูกอยู่แปดตัวออกหมดเลยนะครับ ซึ่งฟักได้ดีมากเลยนะ นี่นะครับอัปเดตให้ท่านดูช่วงนี้ฝนตกนะครับ อันนี้คืนนี้ตกทั้งคืนเลยนะครับตกทั้งคืนเลย ตั้งแต่ ตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเจ้าเนี่ยนะครับ แต่ก็ก็เป็นข้อดีกับเจ้าไร่เจ้านาเนาะที่เพิ่นจะ ทำเกษตรทำนานะครับ ก็จะมีน้ำต้องสูบน้ำเนาะ นะครับเพราะปีนี้มันเขาเป็นเอลนีโญเนาะ นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็ ฝากกด ไลค์กดหัวใจกดหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะนะครับ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวก็ไปทำงานนะครับครับผมคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้นะครับขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขหนักๆในชีวิตนะครับขอบคุณครับผม